วันนี้เรามีเกมให้เล่นครับทุกคน
เป็นเกมแล้วพี่
ทายสีครับ
สีส้ม
โอ้โห
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
สีขาว
ทายคำที่เขียน
สีส้ม
เฮ้ย
สีชมพู
ช้าเกินไปไม่ได้ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับนาวแมน Channel และตอนนี้เราก็มีแขกรับเชิญของเรามานะครับผมมีประธานนะครับผมและเลขาบอลพี่โฟร์ซีเอ็นนะครับผมและอีกขาดไม่ได้เลยก็คือรักคิวกับน้องไม้ครับผม วันนี้เรามีเกมให้เล่นครับทุกคน
เป็นเกมแล้วพี่
ทายสีครับเหมือนจะง่ายใช่ไหมประธาน
โอ้ ผมลองเล่นแล้วยากมาก
เหมือนจะง่ายนะฟอร์ซีเอ็นแต่ในเกมนี้มีโจทย์อยู่หลายโจทย์นะครับ
ยังไงครับพี่
โจทย์ก็คือทายสีคำโจทย์ที่สองก็คือทายสีที่อยู่ใต้คำและโจทย์ที่สามก็คือทายสีที่อยู่ใต้คำใต้สี
โอ้ซับซ้อนมาก
และก็จะมีทายสีจุดเล็กนะฮะ
ง่ายๆนะคะทุกคน
คือพี่แมนจะแยกให้ทีมละสองคนแบ่งเป็น3ทีมนะฮะ <laughs> สำหรับคนที่ชนะพี่แมนจะมีรางวัลให้นะครับแต่ว่าคนที่ชนะจะมีแค่เพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแค่หนึ่งทีมเท่านั้นครับแต่คนที่แพ้เราก็จะมีบทลงโทษให้ครับผมโอเคครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วเดี๋ยวพี่แมนจะมาแบ่งทีมให้นะครับประธานจะอยู่กับเลขานะฮะอยู่กับพี่วันพี่โฟจะอยู่กับแมทธิว
เย้
เฮ้ย
แล้วพี่ไม้จะอยู่กับพี่หนูนาบทลงโทษของเราหนักอยู่นะครับทุกคนแล้วคนที่ได้รางวัลก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับกินให้จุกๆไปเลยครับทุกคนส่วนคนไหนจะเล่นก่อนส่งตัวแทนมาโอ้
ได้ไหมเนี่ย
ได้
คิวไป
คนไหนออกก่อนได้เล่นก่อนแน่นอนครับ
โอเค
3 2 1โอนะครับ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย มาปอยิงยุนะ
โอ้โห
เป่ายิงฉุบนะครับผมอีกสองคนนี้ ดีใจไหมคนไหนได้เล่นที่หนึ่งดีใจไหมไม่ครับ
ดีใจดีใจ
พี่แมนจะสลับกันเราตอบ 3เลขามันตอบ2อย่างนี้
ผมก่อน ตอบกี่รอบ
เอา5หรอกมั่นใจไหม
มั่นใจ
นิดนึงครับ
แล้วพี่แมนให้เลขาก่อนเลยฟังดีๆนะเลขาทายสีที่อยู่ใต้คำแมนชี้ตรงไหนทายตรงนั้นชี้ปุ๊บตอบปั๊บ
ได้ค่ะได้
ดีนะเว้ย
พร้อมยัง
ตื่นเต้นมากๆเลยตอนนี้
เอายัง
ได้แล้วได้แล้วโอเคเอาอย่าเพิ่ง พี่เราส่งสัญญาให้หนูด้วย
โอเคโอเค
หนึ่งสองสามสีขาว
เฮ้ยได้ได้ ได้ว่ะหนึ่งคำ โอเคสลับกันเลยครับคำถามนี้ก็คือพี่แมนจะไม่ให้ซ้ำกันนะฟังโจทย์ดีๆถามปุ๊บตอบปั๊บนะประธาน
ครับผมได้เลย
ทายคำที่อยู่บนสีถามปุ๊บตอบปั๊บนะครับ ยัง
เร็วอยู่เร็วอยู่นะ
เริ่มแล้วตอนนี้
สีส้ม
หู
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ได้ว่ะต่อไปนี้จะเป็นเลขาแล้วนะทายสีที่อยู่ใต้คำใต้สี
สีฟ้า สีเงิน
ผิดครับสีน้ำเงิน
มันเหมือนกันประธานมันเหมือนกันจริงๆ
ไม่ได้แล้วทายสีจุดเล็ก
อะไรประธาน
ตอนนี้ผิดไปแล้วสองครับผมคำถามนี้จะยากขึ้นเลยนะทายสีที่อยู่ใต้คำใต้สี
สีน้ำตาล
มึงรู้จักสีไม่ใช่12สีมึงโง่ยังวะ
เฮ้ยทำมาได้นะสรุปทีมนี้ได้ไป3คะแนน โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วนี่ทีมที่สองแล้ว มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจ
กี่ถามปุ๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปั๊บ
สีจุดเล็ก
น้ำเขียว
ได้ คำถามที่สองนะน้องไม้ฟังดีๆนะไอคำ
สีฟ้า
ฟ้า
สีน้ำฟ้ามันมีหรอ
ทายสีจุดเล็ก
สีเขียวแก่
ทายสีที่อยู่ใต้คำ
สีส้ม
คุณผิดแล้วครับคุณไม้และข้อสุดท้ายของเราทายคำ
สีน้ำตาล
เฮ้ย สรุปทีมนี้ทำไปได้2คะแนนครับผมโอ้โห ต่อไปครับผมจะเป็นทีมพี่โฟกับนัททิวมั่นใจขนาดไหน
101ครับ
นัททิวมั่นใจไหม
1000%
ว้าว คิดว่าได้
ได้
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บตอบปุ๊บลุก ทายสีที่อยู่ใต้คำใต้สี
เดี๋ยว
ทายสีที่อยู่ใต้คำใต้สี
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
จะเรียนไม่ได้แล้วในเมื่อเกมเริ่มขึ้นแล้วพ่อจะได้มันยังนะ
นี่
ขอเป็นยากเลยครับทายสีจุดเล็ก
นี่คุยกับใคร
สีเหลืองพี่แดน ไม่ให้นะครับผมยังไม่ให้
นัททิวดูแล้วตอบตาม
ทายสีที่เขียน
สีเขียวอ่อน
เฮ้ย ได้ นี่มันมาว่ะ
บอกแล้วดูไว้ครับ
ทายสีที่เขียน
สีฟ้า
ไม่ได้นะครับผม
โอ้มันยากนะ
ข้อสุดท้ายแล้วครับทุกคนพี่โฟ
ครับ
1คะแนนอยู่เลยนะ
ครับ
อันนี้ก็ยากมากเลยครับผม
ครับ
ทายสีที่อยู่ใต้คำใต้สี
สีส้ม
สีเหลือง เขาแพ้แล้ว
เกมที่สองครับ
ไม่เป็นไรพี่แมนให้แก้ตัวอีกคนละหนึ่งครั้งเก็บคะแนนไว้ครับผมตอนนี้เราเก็บคะแนนไว้อยู่บนนี้แล้วนะ
บน
พี่
ไหนไม่เห็นมีอะไร
วันนี้พี่โฟ1คะแนนประธาน3คะแนนส่วนทีมพี่หนูนาครับผม2คะแนนนะครับผมโอ้โหครับผมตอนนี้จะเป็นรอบที่2รอบแก้ตัวให้คนที่ว่าได้คะแนนน้อยที่สุด
แต่ตอนนี้ผมนำเขาแล้วนะแบบนำ
ชิวๆแล้ว
ชิว
เกมนี้รอบนี้พี่แมนจะให้คำถามที่ยาก
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ทายสีที่อยู่ใต้คำ
สีม่วง
สีม่วงไหม
ไหนไม่มีเลยเนี่ย
ทายสีจุดเล็ก
สีม่วง
เฮ้ย
เฮ้ย
สีม่วง
สมาธิเขาดีมาก
มียากกว่านี้ไหมครับพี่
ทายสีที่อยู่ใต้คำใต้สี
สีผู้
เฮ้ย ทีนี้สมาธิเขามาดีมากครับทุกคน ทายสีใต้คำ
เหลืองดีตับ
เรียบร้อย ทายสีอยู่ใต้คำ
สีขาว
สีขาวไหนแล้ว มีเลย
สรุป5คำรอบนี้ประธานกับเลขาทำไปได้2คำนะผมโอ้โห
ตอนนี้ผมมี5 คะแนน
เป็นครึ่งเลยประธาน
ลอยลำแล้วทีมพี่หนูนาทายสีจุดเล็ก
สีเขียวแน่
เฮ้ยทายสีจุดเล็ก
สีเขียวโอ๊ย
จริงๆแล้วก็ได้นะครับผมแต่ว่ากรรมการก็ให้ได้ครับ
นาทิวให้ไหมนาทิว
คะแนนรวมคุณมาเท่าไหร่แล้ว
3
3แล้วใช่ไหม
ทำไมต้องถามแล้วคำนวณ
แล้ว
นั้นนะพี่
อีก3คำชนะแล้ว
เอ๊ะเอากะปิมาผมกินเลย
ทายคำที่เขียน
สีส้ม
ทายสีที่อยู่ใต้คำใต้สีใต้เขียน
สีฟ้า ไม่ใช่
สีน้ำเงินผิดครับอีกข้อเดียวครับผมทายสีจุดเล็ก
อะไรอ่ะเดี๋ยวทำไมต้องลาก
แต่ก็เอากะปิมาเลยเอาให้กรรมการกินเนี่ย
สีใต้คำที่เขียน
สี
ไม่ได้
สี่ข้อครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เสียสละให้มากินกะปิเอง
เอาทิวตอบก่อนเลยนะเจ้าอะไรทิวอะไร
เอาเถอะจ้า
ทายสีใต้คำที่เขียน
สี
เรียบร้อย
พี่โฟ ทายสีจุดเล็ก
สีดำ
สีสลัมมันมีด้วยเหรอ
กล้องฟังเป็นสีดำนะครับ
โอเคให้ทายคำที่เขียน
สีส้ม
เฮ้ย
ไม่ถูกเลย
โอ้ทายสีจุดเล็ก
สีแดง
เฮ้ยเอาพี่สุดท้ายแล้วนะครับผมนั่นคือทายสีจุดเล็ก
สี
ชนะไปแล้ว
ไม่ได้นะครับผมสรุปแล้วทีมนี้ของนัททิวกับพี่โฟได้4คะแนนแล้วผมรวมแล้วรอบนี้ก็จะมีแค่3คะแนนนะเมื่อกี้คะแนนสูสีกันมากครับผม4-4
ทำได้เปล่าทำได้เปล่า
ได้ครับโอเคทีมนี้ให้เป็นพี่หนูนาก่อนมาเดี๋ยวพี่แมนเริ่มนะครับทุกคนพี่แมนเริ่มแล้วทายสีที่เขียน
สีฟ้า
ง่ายเกิน ง่ายเกินอ่ะ
ทายสีใต้คำที่เขียน
สีชมพู
ช้าเกินไปไม่ได้
สีชมพู
สีส้ม
ใต้คำที่เขียนก็ต้องสีแดงไม่ใช่เหรอ
สีใต้คำที่เขียน
สีแดงม่วงกรรมการงงแล้วครับทุกคน
ทายสีจุดเล็ก
สีแดง
ช้าเกินไปไม่ได้ครับ ทางโทษกรรมการนะครับนักซิว ทายคำที่เขียน
สีแดง โอ้
เฮ้ย
จะแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย
โย
ทายสีที่เขียน
สีส้ม
อะไรอ่ะ
อยากแล้ว อยาก
นักซิวคำสุดท้ายโชว์เข้าไป
ยากเลยนะทายสีที่เขียน
สีดำ
คนที่โดนทำโทษก็คือ ส่วนรางวัลคนผู้ชนะที่ได้นะครับผม
กรรมการทีมนี้ชนะให้ผิดสี
เอาพี่สีเหรอ
ผิดสี
เอาไปสี
ได้ห้า
ต้องเป็นสีน้ำตาลอ่อนเลย
คนที่แพ้นะผมจะโดนทำโทษอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สองคนนี้ต้องมีใครหนึ่งคนที่กินกะปิแล้วอ้าปากปล่อยกินปากใส่อีกฝ่ายอีกคน
1 2 3
คนที่แพ้ต้องกินกะปิ
อ๋อใครแพ้กินใครแพ้กิน
แล้วคนที่ต้องดมกลิ่นก็คือน้องใหม่
พี่แมนจะป้อนด้วย
ของกรรมการนะผม ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะแค่นี้
โอเค
ไม่เยอะไม่เยอะแค่นี้
ห้ามคายดีกว่า
แล้วต้องเคี้ยว1 นาทีค่อยกลืนนะอ่ะพร้อมยังคุณไมค์ เคี้ยวไป ไม่ต้องกลืนเคี้ยวเคี้ยว1 นาที1 นาทีเคี้ยวไปในปาก1 นาทีไม่ต้องกลืนนะ เคี้ยวไปไม่ต้องกลืน1 นาที1 นาทีเดี๋ยวเคี้ยวไว้ เคี้ยวไว้ อ่ะโอเคให้ครึ่งนาทีก็ได้ โอเคกลืนอ้าปากก่อนอ้าปากให้ดูก่อน อ้ากว้างๆเอาจมูกเข้าไปเอาจมูกเข้าไปคุณหนูนะ
1 2 3
ไม่ เข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่แมนจะทำให้ดู ดูเป็นตัวอย่าง ไม่มาทำไม่ได้ดูเอาปิด
มันโดนไปสองครั้ง
แบบนี้อ่ะ ขนาดอยู่ข้างหลังยังได้กิน
พี่ดูนะไปไหน
โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
อะไรวะอะไรวะ
กว่านี้ดีกว่า